สวัสดีครับพี่ๆน้องๆอาจารย์พิณทุกท่านครับสวัสดีทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับเนาะมื้อนี้ก็มี การออกแบบพิณใหม่เบิ่งนะครับเนาะของมาลัยทองเสียงพิณครับงาน handmade ครับวาดใส่ไม้มีนะครับเนาะไม้มีครับ นี่ครับ ทรงแรกครับทรงกลมนะครับเนาะ ไม้ขนุนครับพี่น้องตายยืนแต่ว่าตายมาหลายปีแล้วครับเนาะแห้งย่างสนิทครับ นะครับอันนี้ก็ทรงโบราณครับเนาะสร้างกันเข้ามาครับ ทรงโบราณก็ไม้สวยงามเลยครับ ไม้บ่ตอข้อครับเนาะ ทรงโบราณครับวาดขาวๆไว้ครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ทรงโบราณเหมือนกันครับ สนใจก็ติดต่อสั่งทำได้ครับเนาะอันนี้ครับ สไตล์โบราณนะครับไม้สวยงามครับไม้แบบนี้นะครับเนาะมีแห้ง อันนี้ก็ทรงโบราณครับ สอบถามรายละเอียดได้ครับพี่น้องเนาะ สนใจติดต่อได้นะครับเนาะ 0836617551นะครับเนาะ อันนี้คือเขาออกแบบไว้ก่อนตัดทรงนะครับเนาะ อันนี้ก็ไม้สวยงามครับทรงโบราณ สวยงามนะครับไม้แห้งดีครับเนาะไม้มีครับ อันนี้ก็ไม้ขมิ้น <laughs> ไม้มีกันครับพี่น้อง นี่ครับ ออกแบบไว้นะครับเนาะ นี่ครับเป็นศาลาของช่องนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิลงมาทาง YouTube นะครับแต่ละตัวนะครับเนาะให้โชว์ให้ฟังเสียงครับ ออเดอร์พิณกำลังเข้ามานะครับเนาะขอบคุณหลายครับนี่ครับไม้มีแห้งย่างดีครับ ครับ แห้งดีครับพี่น้อง แห้งดี เสียงนี่ตัวตรงเลยครับเนาะพี่น้อง เสียงดีแน่นอนครับ ครับ ชุดนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะครับไม่มีเท่านี้แหละครับบ่มีแต่ต่อข้อพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์มือพิณทุกท่านที่สั่งงานเข้ามานะครับเนาะ อดีตงานตามสั่งนะครับเนาะ ตัวใหญ่ครับกว้าง10 11หรือว่า10นิ้วขึ้นไปนะครับเนาะหนา2นิ้วครึ่งครับนี่ครับไม้เนื้อไม้ย่างงามครับ นะครับก่อนที่เป็นพิณมากก็ต้องออกแบบใส่ไม้นี่นะครับต้องมาตัดนะพี่น้อง นะครับ มีทรงกลมครับ วาดไปล่างๆก็ได้ตัดออกมาก่อนนะครับเนาะต้องมาแต่งทรงตัวนี้ครับ สวยงามครับพี่น้องไม่มีครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับกับมาลัยทองเสียงพิณนะครับเนาะนี่ครับ ผู้มักพิณโบราณนะครับทรงโบราณนะครับเนาะ ติดต่อสั่งทำได้เลยครับเนาะ ไม้ซุ้มนี้ก็ตัวละ3,000ขึ้นไปนะครับเนาะเพราะว่ามันไม้ตัวใหญ่นะครับเนาะหนาครับเนาะ เริ่มต้นที่3,000เนาะพี่น้องไม้ตรงนี้ครับบ่มีหัวหน้านะแต่มีหัวหน้าก็3,500ขึ้นไปนะครับเนาะ ราคาต่อรองกันนะครับพี่น้อง ราคากันเองครับ คุยกันได้สบายครับ ครับประมาณนี้นะครับพี่น้องอีกจัก อาทิตย์หนึงต้องติดตามฟังเบิ่งนะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดสิแล้วก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับพี่น้องทั้งใดก็ติดตามคลิปหน้านะครับเนาะสิมีสาระดีๆมาให้เบิ่งครับผมขอบคุณครับ